จริงๆก็จำเนื้อไม่ค่อยได้นะ จะลองดูนะ <laughs> ฝืนใจ เอาหน่อย ถึงยังรักแต่เขาไม่รัก เราคงต้องปล่อย ปล่อยให้เขาไปดีกว่า แล้วมันจะผ่านไป ด้วยดี แล้วใจ ของเธอ จะเปลี่ยนไป แล้ววัน หนึ่งเขาจะหายไป แม้วันนี้จะยังรู้สึก แม้จะยังคิดถึงเขาอยู่ ทุกลมหายใจ พี่ถุงร้องทำไมเนี่ย